เจ้า
เฮ้ย
มันมีเจ้า
วันไหนมีเข่าเข่าว่าดอกมัน
เพิ่นห้องดอกลูกบ่แม่นข้าว
ล่างต้นมันก็มีหนวดอีกเลยฮะ
ทำหัวแล้วโอ้กลัวหัวนุ่นน่ะ เบิ่งแม่สิถ่ายรูปไว้เด้อยิ้มอยู่ เย้
งามบ่
เป็นงามงามแล้วเนาะพี่น้องลมอีกแล้ว สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุง เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อน่ะลม พ่อตู้แม่ตู้อันน้อยพี่น้องเอ้ยพากันอยู่กระท่อม มื้อนี้ก็มาหน้าอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอยู่หน้าอีกแล้วมื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะวันหยุดอันน้อยก็เลยพาอันน้อยมาหน้าเพื่อนนี่พี่น้องเอ้ยมา ดินน้ำพ่อตู้แม่ตู้เนาะมาหอนหน้าแล้วว่าได้ยินว่าพ่อตู้แม่ตู้สิ ไปข้างนอกอีกแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งกับกล้องไปป้าดุงเบิ่งก่อน ได้ยินมาพ่อตู้กับแม่ตู้สิไปข้างนอกว่าซั่น
ไปเอาละมาม
โอ
ส้บายดีป้าล
ยโดยุ
ง
สบายดีผู้ตู้อ้วนคือเมื่อยแท้
นะสบายดี
โดย นุ่นน้อยได้อลูก
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดเป็นไอเลย
เป็นหวัดเป็นไอ
ซึมเศร้าอยู่อะ
แต่ลูกมันจะ
ซึมเศร้าน้ำยาบ่
เป็นหวัดปวดหัวปวดหางนี่แล้วมันบ่ซื่อร่างกาย
อันนนได้ยังให้ป้าดุงเบิ่งอันนี้ลูก เบิ่งอยู่หาเบิ่งอยู่หา ติ้งตองว้ายเห็นแล้วเห็นงอนคนแล้ว
เห็นงอนแล้วว่ะ
เอ้ยสบายดีกันลูกหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน
คนฮู้ได้บ่นี่
สบายดีแบบคืออยู่โรงเรียนอยู่สบายด
โรงเรียนีดูสบายดีงามๆคือโรงเรียนมึงดู
ไว้ลูกไว้
หานมันปิวไปเลยฮะ
เก็บตอกเงินกับ
เจ็บท้องแฮง
เป็นยังเจ็บท้องนะ
เบ้าอีหลีบ่นี่
ว่าลิ้นบ่คือว่าดี
กินยาไปขึ้นไปกินยา
ยาน้ำลำเด้อ เป็นยังสิเจ็บท้องนะกินข้าวได้มั้ยนี่
กินแล้ว
กินข้าวก็ยังสิเจ็บท้องลูก
กินข้าวอ้อมันกี่โมงกินเนี่ยกินข้าวแล้วก็กิน
ขี้มูกคือรอ
ได้ยาตรง
ยา
ถ้ายา
ทายา
แน่นท้องบ่
แน่นท้องมาจากถ้ายาเขียวน้ำพอไหม
นี่
อือฮะ
ทาเลย
มันห้อนน่ะ
บ่ฮ้อนดอก
ตัวยาม่องตัวยาเขียวนะมันบ่ฮ้อน
ได้อยู่
แน่นท้องมาจากดูกิน
แน่นท้องกินหลายท้องเบ่งแรงๆอยู่นี่น่ะ
กินลายเลยกินปิ้ง
กินหลายบ่เจ้าน่ะ
กินเบิดปั้นหนึ่งสองคนกับเพิ่นไปกินนมพูละกล่อง
แต่เก่า โอ้ยแม่นแล้วเพิ่นน่ะมักแบบนั้น
อยากใหญ่ไวบ่
ยังไงไว้กินนมพูละกล่อง
ซ้ำกินนั่น สิละลายแน่นท้องน่ะว่าเจ็บท้องโลดเพิ่น
อ่ะทูจ้าก็ลูก เนี่ย
เบิ่งกัน เอ้ย
เลขหยัง อย่าเบิ่งโทรศัพท์อันนี้เอา
นี่หยัง
เลขหยังวะเบิ่งเด้อ
842บ่
เอ้ยมาเอ้ย เด้อเอามา
ได้บ่
แม่เลย
นุ่นอย่าตาย
ใช่นะบ่ทูจ้าป้าลุงบ่หยังลูกทูจ้านะแม่
จ้าแม่ลูกละ
ทูจ้า
ถูกจ้า ไปดิ
เลย
ใช่นะนมมืองามๆเลยกว่า
เออเฮ็ดงามๆแล้วอ่ะ
ได้แต่เท่านี้ ประตูก็ไม่ตู้สิไปป้าได้
อืม
ใช่หมาหน่อยเด้อลูกแนมได้ผุนนอนคลออยู่
บัดนี้
หากเอามาเช้านี้ได้ฮะ
มา เอามาหน่อยมาใส่
อืม
น้ำตู้หมอนตู้หมอนเอามาแต่น้ำพ่อเพิ่น
คือมอนเอามาให้
ตู้หมอนว่ามาให้ลุงเลี้ยง
ได้มาเลี้ยงเลยนู้นเห็นได้มาหน่อยนะ ฮะ
กินได้มันหน่อย
มาฮอหน้าเห็นได้มาหน่อยนะ เห็นได้ของดินมาอ้างไม่ตู้ เบไอเบซื้อนมเมื่อ วานนี่
อยู่มีสิมันนี่มานะ
อยู่บนนี้มา มันยังดูอันนี้มันยังบอกปลาดุงเลยชอบ
อืม
ก็ซูเปอร์แมนบ่ ซูเปอร์แมน
งัวน่ะยังเดือตัวเดียวนี่เด้อผูกมัน
ผูกตัวเดียวบ่มันนี่
ปล่อยได้ตัวน่ะ
ต้องตาย
ปล่อยตัวมีนะ
อืม
จะ
มันบ่พาโมไปบ่
ดิ้ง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 
จังว่านี่แหล้วทาง
เอาให้ตกเลยฮะ
แม่ไปเอามันได้ลูกมันช่วยเด้อ
ไม่ตู้จะไปเอาลำมันหน่อย
แม่ตัวนี้เก่งชัว
เออตัวนี้เจ๋งจ้ะ เบิ่งหมาน้อยเด้อใช่มานั่นข้านเบิ่งก็เอามาขังไว้นี้ หนาแล้วก็นอนคลออยู่
อันนู้นเห็นนะบ่ดุเห็นนะบ่มาหน่อยเบิ่งอยู่ บาย ตัวแม่บ่นี่ ตัวแม่บ่คือตัวผู้ กิ๊บปิ๊บ ประตูเอามาหน่อยมาเลี้ยงอ่ะยังบ่ดึงพี่น้องเอ้ยไปเลยหลายยัง
ก็ได้ชงค่ะ
มาไม้ไว้บ่
แต่เราไปกับจี้เก่าเขาก็แก้ออกแล้วที่
เอ้ยบ่ไปดอกมันบ่แม่นถิ่นมันเคยนะมันสิแล่นไปอยู่บ่ ต้องเอาโซมาขีดใส่
นี่ว่าลืมบอกให้นุ่นชื่อโชมาตัว
บ่ได้มีบ่อยู่นะ
เบิดแต่พอแต่ว่า
บ่ได้ เอ้ยตัวแม่ดิมีชื่อแล้วบ่นี่
อีมุมอ่ะ
อัน
มีมุม
อันนู้นเห็นว่าลูกอ้าเพิ่นน่ะเห็นเพิ่นเห็นอันนู้นนะ
อืมมัดลายครับ
อ่า มันลายช่ำประตูอะ
อุ้มทั้งส่วนทึง
เออบ่มีชอขีด
ส่วนเทิงเทิงเพื่องหนึ่งก็ส่วนที่เออ
อุ้ มมา อุ้มมาก็บ่เป็น
มากับเป็น
เออ
คนบ่เคยได้มาวะ อาแต่มาก็คนคือกัน
เก่งก็ได้อยู่บัดนี้ เป็นโมกโอ้ยดูเว้ย
เอาเลยท้องเข่านะ
เป็นน้ำโมกประตูก็ไม่ตู้สิพากันไปแล้วบัด
ไปเอาน้ำมันก่อนนุ่นมาอยู่เถียงช่วยได้นะเพื่อเขาพูดคิดพวกเอ็ด
ไปฮอดหน้าดงพุ่นบ่
เออคุณนะ
ไปซื้อเอาบ่คือขอเอานี่
มาไปพอเพื่อนแล้วพอน้ำพี่น้อง
อืมเราไปขอ
ขอเอาติ ถ้าคือได้ยินนะว่าเราขายอยู่ซะ บ่ได้ไปได้ลูกเฮามาเผาสวน
ไปอย่าไปใกล้ลูกบางทีรถตกยังเลย
โอ้ติดรถตกเลยลูกยับออกก่อน เพิ่นสิชุกซอยอีกได้
เฮ้ย ทุกเดี๋ยวนี้ ว่าเบิ่งสวนยันไข่เขาไปเจ้าของหมูน้อยเด้อ
อานนท์บ่ได้ไปน้ำพ่อตู้ดอกตัว อยู่เผาสวนน่ะ
อยู่เผาสวน เจ้าเบิ่งแล้วรอเบิ่งแล้วอะนะ
ไป
มังมูน่ะใหญ่ใหญ่แห้งมันนี่ ไปเข้าไปเบิ่งกับแม่ไป
พี่ลูกมาเข่าประตูพี่
เออ
เบิ่งหมาน้อยในพื้นเด้อเด้อ
โอ้ย
เพิ่นไปเบิ่งมังมู
เนาะมาเบิ่งหมากโมก่อนพี่น้องเนาะ
เบิ่งมังมูใหญ่เด้อ
อานนท์บ่ได้เห็นเป็นทิศเดี๋ยวได้ลูก
บ่ได้เห็นที่หามือเลย
บ่ได้เห็นเสียมือแล้วมันใหญ่ปะแล้ว
มาอีกบัดหน้าบัดฮื้อก็โยสุกแล้วจ้ะ
คุณได้ดาวสะอ่อนบักสะดีแล้วคุณได้
โอ้ บักสิลีนุ่นก็มีหนวดอยู่บ่หารอเบิ่งมีอยู่บ่
มีเจ้า
เฮ้
มันมีเจ้า
อันไหนมีเข่าเข่าว่าดอกมัน
เพิ่นห้องดอกลูกบ่แม่นข้าว
หลอกมันแล้วอันนั้นลูกเอ้ย
ดอก เพิ่นเบิ่งคือห่วงข้าวเด้
หลอกมันพ่นเลาะไปพุ่นน่ะมัน ลังต้นมันก็มีหนวดอีกเลยฮะ
<laughs> นี่ผักบงแม่นุ่นออกแล้วพี่น้องเอ้ย
มี
มันคือห่วงเข่าเด้
โอ้รอเบิ่ง
มาพี่ลูกมารอเบิ่งพี่หมังโมน่ะ
รอเบิ่งทั้งพุ่น
หมังโมน่ะอยู่ข้างนี้
มันแดงดินนั่นตีนนั่น
ทั้งหมกมูเจ้าผู้ลูก
โอ้พุ่นรอเบิ่งทั้งมุงโมงมีหูไป
อยู่อาจจะประตูจิไปป่า มาพี่ลูกมาพี่
บ่ห้องไผว่าห้องมีตู้ไผว่าลูกก็จะไปบายได้เด้อ
ของไม่ตู้แพ้บ้าบายได้ลูกมันแสบได้
ห้องนู้นพี่นะ
ของนุ่นยังเป็นเบี้ยอยู่
พี่แม่นเบิดนี่ นั่นก็สอบในห้องนู้น
ของนุ่นน่ะเป็นมักพริกเคลื่อนที่ของนุ่นน่ะ
ห้อง
แม่พี่คนนี้บ่
บ่แม่นแม่นแม่น
ของนุ่นน่ะมักพริกเคลื่อนที่
แม่นเบิดโน่นน่ะ
แม่นเบิดเลยน่ะกินบ่หมักทั่ว
ของนู้นหลายของนู้น
พอตู้ฉีดยาบ่
บ่ได้ฉีดยา
เออกินเบิ่งบ่
ว่าจากมือบางที่กับมือแรงอย่างนี้ฉีดมัน
อ้าว เอ้าฉีด
เพี้ยหลายโพด
เพี้ยข้าวอีกเด้
โอ้โหเหลือ
อ่านไปใช้ลูกไปไปรอเบิ่งไป กรอบเลยฮะหมกซัว หมักแดงนะอนุนพาเล่นเลาะสวนพี่น้อง หมักเด่นเป็นหมากแล้วพี่น้อง อืม อืมใหญ่แล้ว มาแล้ว พอดีแต่อนุนปิดเทอมกับ ซ้ำหัวแล้วโอ้กลัวหัวนุ่นนะ <laughs> เบิ่งไม่สิถ่ายรูปไว้เด้อยิ้มอยู่ เย้
งามบ่
<laughs> เป็นงามงาม <laughs>
งามเลย
หมากตัวหมากทั้งนั้นเป็นหมากมูนหมากมูดำพี่น้องเนาะ หมากมูดำทางน่ะ กำลังไง
หมามูกินเลย
หมากมูดำพี่หมากมูใหญ่หมากมูอันนี้หมากมูน้ำผึ้งลูก แม่นตัวนี้เป็นหมากมูน้ำผึ้ง นี่นะอันนี้ก็หมากถั่ว ใหญ่แล้วหมากถั่วก็พอกินนะพี่น้องเอ้ย
หนูมันต้องกิน
หมากโมเขาก็เริ่มใหญ่แล้วโน้น
เลย
ใหญ่ยังพันได้เต็มที่ แม่งยัง หมากโมดำบ่อยากลกบันไดเนาะ
อันนี้ยังน้อยอยู่ อันนี้ยังน้อย
มันกำลังเป็นลูกมันเป็นน้ำลังเด้
มันเป็นน้ำ
แม่นเป็นน้ำลัง อันนี้หมากโม หมูดำบ่ค่อยอยากดกปานใดพี่น้องเอ้ย เอา เปีย อ่ะ กกมะเขือเทศแม่น้องอนนท์เอามาปลูกติดเบิดช่องเลย หมักใหญ่เติบได้นุ่น ยังอีกบ่โดนเนาะก็ได้ชิมแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมีน้ำบ่
เสียงหลังโคงอยู่ตกลกตกตก เป็นได้เซกเบิ่งยังอีกหลายมือบ่สิสุก ยังอีกบ่หลายมือเนาะ <laughs> เพราะได้ลูกอย่าบัดมันแห้งเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตกก่อนชุก มึงเต็ง
หมามู หมามูอยากกิน มันบ่มีน้ำ
โอ้ มันยังทันได้สุกลูกเอ้ยต้องรออีกก่อน รออีกประมาณสัก ทิศกว่าๆน่าจะได้กินประมาณครึ่งเดือนน่ะ2 ทิศประมาณนั้น
ได้กินแล้ว
<laughs> เริ่มทยอยปิดน้ำอีก2 ทิศเนาะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันนี้อยู่บัดนี่ เบิ่งหมักแตงอยู่เอ้ยเบิ่งหมักแตงอยู่ ผักหอมมาก็เริ่ม ใหญ่เป็นดอกได้พี่น้องเขากินน้ำบ่ทัน ตัวใดเป็นดอกก็สิเอาไว้เป็นแนวเลยเนาะ อันนั้นหมากเฮ็ดหมากไว้เฮ็ดแนวนะดูเอ้ย มามื้อนี้หมักแตงเฮาก็อยากเปลี่ยนสีได้พี่น้องเอ้ยอยากเป็นสีแดงสีเหลืองได้บัดนี้ เริ่มเบิดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เริ่มเบิดแล้ว
เริ่มเบิดน้ำแล้วเนาะหมากครอนคอนแคนแล้ว มีแต่ว่า พอหักพอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยหมากกับว่าใหญ่ก็มี หากบ่รกคือแต่เก่าแล้วมันเป็นหมากปลายเลยเนาะ โดยโด หาเบิ่ง หาเลาะ นำพุ่นได้บัดนี้หมาก เออ ไปสวนป้าเพ็ง ได้สวนป้าเพ็งอยู่พุ่นได้หมากสะดีอันนั้นสูงจนท่วมหัวเลย กี่บ่สิบ่รอดบ่งเลยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่เด้ใส่หมากแล้ว นิบหมากแล้วเนาะ คุมใดที่ว่ามีสามต้นบ่ค่อยอยากใหญ่ ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนใดที่ว่าใหญ่ๆงามๆคุมละ สองต้นพี่น้องเอ้ย เนาะ คุมใดที่ว่ามีต้นเดียวแห้งใหญ่แห้งงามแห้งสูงพี่น้องเอ้ย อันนั้นหมักแตง ตู้ย่องคิ้ว
มาแตงง่ายเมียนไหนนู่นบ่มาแตงง่ายเมียนไหนนู่นบ่
อันใดลูก
มาแตงง่ายนี่เมียนไหนนู่นบ่
หมักแตงย่องคิ้วคือใหญ่โพดใหญ่โพดแท้ เอาเพิ่น
มาแตงง่ายเมียนไหนนู่นมาแตงง่ายน่ะ
โอ้ย่องคิ้วเอาไว้เฮ็ดแนวอยู่ ตู้คิ้วเอาไว้เฮ็ดแนวพุ่นน่ะพุ่นแห่งใหญ่พุ่นน่ะ ตู้คิ้วไว้เฮ็ดแนว
มา
พี่มาพี่สำนุนอยากนะมันปิดหมักน้อยเอาลูก เอามา
แต่นุ่นอย่าปิดบ้านเลยอ่ะ
มันไงแล้วมันกินบ่แซ่บแล้วมันเฒ่าเลย หาปิดหมักน้อยเอา พี่น่ะพี่แฮงใหญ่พี่ว้าผู้พี่น้องเอ้ยหมักแตง พันธุ์ของย่องคิ้วของเมตู้ย่องคิ้ว
ตรงนู่นบ้านแม่
โดยป้าเม่นให้มันใหญ่แดดจังมาเอาน้ำตู้คิ้วลูกเอ้ย ป้าเม่นให้มันแก่ก่อน
แก่จัง
เฮาจังมาเอาแล้วจังเอาน้ำตู้ปลูกไม้บัด เอาไว้เฮ็ดแนว มาหมักแตงพันธุ์นี่เป็นหมักแตงใหญ่ขาวหน่อยเนาะ พันธุ์ใหญ่ขาว โอ้โห จับเบิ่งคักๆ หมักแตงแบบชนิดเอาไปตำเลยพี่น้องเอ้ยแบบนี้ อันนี้ไฮนี่เป็นสวนของเมตู้ย่องคิ้วเนาะหรือว่าเมตู้แพรว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเลาะพุ่นล่ะเลาะอยู่สวน มักสะดีแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พากันมาเผาสวนมื้อนี้ ตอนแรก
แม่จนตัวมัวแล้ว
โอ้ยแต่แม่มันก็ยังถ่วมลูกเอ้ยเชิญแต่สิว่าเจ้า มีตู้กับประตูไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยไปเอาลำมันเนาะ ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิลองปลูกมันเบิ่ง คือใบร่วง
แม่ไปตั้งไงอ่ะ
พี่ลูกใบร่วงพอตู้สีดอันนั้นบ่ สีดขี้เถ้าวะ น่ะ คือใบบงหมอก ได้ พี่บ่ลูกนะ เห็นบ่หมักถั่วก็ถ่วมหัวนุ่นน้อยแล้วอ่ะ ออกบ่บาดนี้ออกบ่นะมีทั้งหมักถั่วดำหมักถั่วเขียวได้พี่น้องเอ้ย
มันตัวเดียวอยู่ที่นั่น
น่ะนุ่นเห็นบ่หมักถั่วดำ <laughs> นี่
มันตัวเดียวนี่
เนื้อเป็นดำๆนะพี่น้อง ตัวนี้นะหมากเขียวตัวนี้
หนาวมาลำ
อยากกินเบิ่งบ่เอาหมากหนึ่งเอาหมากหนึ่งมาเป็ดอยู่พี่ปิดอยู่พี่เอา ชิมเบิ่งหมากหนึ่ง
บุดเด้
โอ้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  ชิมมึงอยู่เป็นอะไร
เจ็บ
เจ็บบ่ <laughs> ไป ออกไปวันนี้มันบ่ทันได้ใหญ่มาหาปิดบักตัว ประตูอยู่หึง หมากอื้อก็เป็นดอกพางแล้วนี่ ถ้ามามีหน่อไม้หน่อมันแกงก็เอาดอกพางไปแกงใส่ก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็เริ่มบ่ได้เครือบ่ได้ใหญ่ปานใดก็เริ่มเป็นหมากแล้วเนาะนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิติดหรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มเป็นหมากแล้วหมากอื้อกับหมากอื้อแล้งพี่น้องเอ้ย ปลูกหมากอื้อยามแล้งส่วนใดหมากบ่ค่อยใหญ่เพิ่นเอาหมากอื้อยามแล้งเนาะ
แม่
โดย ระวังตกเลยเอ้ย <laughs> ป้าไปอยู่เถียงเฮาป้าบัดนี้ป้า มีแต่ว่าซ่อมหอยไก่เข้าสวนกับหอยงัวเข้าสวนบัด ตู้อ้วนไปเอาน้ำมันกับมีตู้เต้นไปเอาน้ำมัน เอ้าเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นี่ก่อนลูก แม่แก่ก่อน มื้อนี้อานนท์น้อยกับแม่ก็มาอยู่เที่ยงมื้อนี้พี่น้อยเนาะ มาอยู่เที่ยง มาเฝ้าสวนเบิ่งงัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอตู้กับแม่ตู้ก็ไปเอาลำมันอยู่หน้าดงนะ
อันจงลิ้นนะ
ตกอ๋อไปลงไปเอาลูกลงไปเก็บเอาเด้อ เอาน้ำมันอยู่หน้าดงปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกมันพี่น้องเอ้ย ก็ได้ไป ขอน้ำเพิ่นก่อนเนาะมาลองปลูกเบิ่งก่อน ใช้ลูกลงไปเอานะแม่ น่ะซูเปอร์แมนเอ้ว่ะดิชีว่ะ
แม่ว่าไงแม่ว่าไง
โอ้ย คนบอกคนเลนบอกเตะ
จนเด็ก
<laughs> ไปลงไปเอาจงไหนตกได้ลงดีๆ
หน่อยมาจ้าไป
โอเค โดย
ยังหน่อยมาจ้า
อ่ะบายบายป้าลุงเนี่ยลูกบายบายป้าลุงแน่
บ๊ายบาย
พบพ่อกันคลิปหน้าเด้อโชคบอกป้าลุงเด้อลูก
หน้าเด้อ
คลิปนี้อนนท์ลาไปแล้วเด้อโชค
นี่นุ่นได้
มื้อนี้อนนท์หยุดโชค
แม่ ตามึงดิ
โดย
ตามึงดิ
เป็นซูเปอร์แมน <laughs> มื้อนี้อนนท์หยุดเป็นวันหยุดของอนนท์มื้อนี้โชคอนนท์บ่ได้ไปโรงเรียน
เป็นวันหยุดของนุ่น
มื้อนี้อนนท์บ่ได้ไป
มื้อนี้นุ่นบ่แห้งหาย
วันจันทร์พูนนนท์ไปค่ะ
เป็นการบุญนัวไป
มื้อนี้วันหยังบอกป้าลุงอยู่ลูก
วันตี
แม่นบ่ บ่แม่นวันเสาร์บ่
บ้านเช้า
เออ <laughs> อ่ะทูจ่าป้าลุงบ๊ายบาย ทูจ่าก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาเห็ดมือนำเห็ดมือแนวใด เห็ดมือแนวใด
บาย
โดยพบกันคลิปหน้าครับ
โอ้ยจะกินน่ายาก
สบายดีครับ
สบายดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ใช้ยกมือนำดีกว่า <laughs> สวัสดีครับนมมือพ่อ
สวัสดีจ้า สวัสดีป้าลุง
โดย <laughs> สบายดีเด้อป้าดุง